สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมาทำสลามอีกแล้ว นี่นะคะเซตสลามแม่ปูเป้นะที่แม่ใช้วันนี้นะกับ เราจะมาทำแม่จะลองทำสลามใส่ทรายดูนะคะทรายมหัศจรรย์น่ะที่ เด็กๆชอบเล่นนะคะ ที่เป็นทรายแม่เหล็กนะแม่อยากรู้ว่าใส่เข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะสำหรับเซตสลามแม่ปูเป้นะคะนี่แม่เคยบอกไปแล้วว่าตอนนี้ แม่ส่งไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะแม่ได้ใบประกาศมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าไม่มีสารอันตรายนะคะสบายใจได้เล่นได้นะ แล้วก็มีน้องๆมาบอกว่าแต่มันมีกาวนะคะแม่ กาวนะคะที่แม่ใช้นี่นะคะมันคือกาวน้ำค่ะอันนี้ใช้ไปแล้วนะเซตนี้เปิดใช้ไปแล้วเดี๋ยวบอกกาวน้อย มันคือกาวน้ำซึ่ง เป็นกาวที่ได้รับเครื่องหมายมอก.นะคะเด็กๆใช้ได้เขาเขียนว่าเด็กตั้งแต่3ขวบขึ้นไปเนี่ยใช้ได้ไม่ใช่กาวที่เป็นสารระเหยนะคะคนละแบบกันอันนี้ไม่อันตรายนะแต่ห้ามเอาเข้าปากนะมา เดี๋ยวจะมาเล่นกันเลยเดี๋ยวแม่ใส่กาวก่อนนะคะ กาวน้ำ ใส่ลงไปพอประมาณนะตามด้วยทรายค่ะ กล่องนี้ก็คือกล่องของเฌอแตมนะคะจะเป็นกระบะเล่นทรายของแตมนะก็จะมีอุปกรณ์เล่นทรายของเขาอะ แม่ก็จะขอ แอบขอทรายมานิดนึงนะอยากรู้ว่าเล่นแล้วจะเป็นยังไง ใส่ลงไปนะคะ1ช้อนกันนะ จริงๆมีน้องมาบอกแม่นะว่าทรายเนี่ยเอามาทำสลามได้แล้วแม่ก็เคยทำด้วยนะคะสูตรที่น้องให้มาแต่มันไม่เป็นน่ะทำแล้วก็ไม่สำเร็จเรามาลองดูกัน แม่ใส่ลงไป1ที่ตักของเฌอแตมนะคะ กาวประมาณ5ช้อนนะ นะ สีสวยเชียวสีส้มแล้วเฌอแตมตอนนี้นะ เปลี่ยนมาชอบสีส้มอีกแล้วค่ะแม่ละงงมากมีช่วงแรกเขาชอบสีชมพูต่อมาเขามาบอกแม่ว่าชอบสีฟ้า แล้วก็ไปชอบสีม่วง นี่เมื่อวานเพิ่งมาบอกแม่ว่าชอบสีส้มค่ะ จริงๆทรายเนี้ย แม่ผสม3สีนะคะมีสีส้มสีขาวแล้วก็สีแบบทรายจริงๆนะ อ๋อมีสีฟ้าอ๋อหลายสีเลยล่ะหรือโอ้หลายสีมากค่ะมีสีชมพูสีฟ้าด้วยแม่ลืมไปแม่ใส่ไปทีหลังนะ ใส่อีกประมาณครึ่งช้อนนะคะ แม่ชอบมากเลยอ่ะมันเป็นทรายที่เล่นเราก็ไม่เลอะเทอะอ่ะ เวลาเฌอแตมเล่นนะคะแม่มีวิดีโอเล่นทรายกับเฌอแตมนะเวลาเฌอแตมเล่นก็ปูแม่ก็ปูผ้ายางใหญ่ๆนะคะแล้วก็ให้นั่งเล่น เล่นเสร็จก็เอาผ้ายางไปสะบัด ทรายออกเอ้า จะเป็นสลามขึ้นมาแล้ว แค่นี้มันจะเป็นสลามแล้วดูสิ เว้อจริงด้วย จริงๆด้วยอ้าวไม่ต้องใช้น้ำยา เดี๋ยวนะ นี่แม่ว่าแม่ใส่อีกหน่อยมันจะเป็นสลามแล้วนะ อีกสักครึ่งช้อนสรุปแม่ใส่อันนี้นะคะ ช้อนนี้2ช้อนนะกับกาวประมาณ5ช้อนเล็กๆนี้นะคะ เอา ไปไปมามา จะเป็นสลามซะแล้วนะ เป็นงี้ไปแล้วค่ะ ก็ไม่ติดมือด้วยนะดูเหมือนจะติดมือแม่ยังไม่กล้าจับเลยกลัวจะติดมือแต่ไม่ติดมืออ่ะเอาแต่ติดช้อน เดี๋ยวลองเอาออกมาก่อนอ๋อติดเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันกลายเป็นสลามไปแล้วอะ แต่ติดนะคะเดี๋ยวแม่จะใส่น้ำยาสลามลงไปนิดนึงนะเพราะว่าน่าจะช่วยได้ อันนี้แม่ก็เล่นไปแล้วหลายทีนะคะคือจะบอกว่าน้ำยาสลามแม่เข้มข้นมากนะใช้ได้นานจริงๆมีน้องมาคอมเมนต์บอกด้วยแม่ดีใจดีใจ บอกว่าใช้ได้นานนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเซ็ตสลามแม่ปูเป้นะขายอยู่ที่ร้าน Made in Japan เมกะบางนานะคะ ร้านของพี่ออยนะกับอีกที่ก็คือสำหรับน้องๆที่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะเดินทางมายากก็สั่งซื้อได้ที่เพจแม่ปูเป้ช็อปนะคะเดี๋ยวแม่ให้ลิงก์ไว้ที่รายละเอียดวิดีโอนะ พอใส่น้ำยาสลามลงไปตอนนี้ก็ไม่ติดมือค่ะ นี่ กลายเป็นสลามทรายแล้วอะ แม่ใส่น้ำยาอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวจะใส่ในมือแล้วก็ไปขยำ มันให้ความรู้สึกดีมากเลยค่ะ บีบๆไปเนี้ยมันจะแบบมี เกล็ดทรายเล็กๆเหมือนแบบ ให้ความรู้สึกขัดมืออ่ะ โอ้ เนียนสวย นี่ เนียนสวยเลยค่ะโอ้สวยมาก นี่ ทำง่ายด้วย นี่สวยงาม ใส่ไปเยอะๆเขาก็จับตัวนะคะแต่ว่ามันมีความเหนียวของกาวที่ไม่ยอมหายไปนะพอใส่น้ำยาสลามไปอะช่วยได้เลยนะเล่นได้ขึ้นมาทันทีแล้วใส่น้ำยาสลามไม่เยอะนะคะนิดเดียวนะ สากๆเลยดิรูปไปยังสากเลยเห็นเป็นเม็ดทรายเลยดูสิ จิ้มเสียงประมาณนี้นะคะ เสียงจะแน่นๆหนึบๆนะ เหมาะเลยกับคนที่แบบชอบเล่นสลามเนื้อแน่นๆนะ เช่นแม่นั่นเอง เพราะแม่ไม่ชอบเนื้อเหลวๆนะคะ นี่ แม่จะทำน้ำตกนะ น้ำตกทราย <laughs> เหมือนไหม นี่ถ้าเป็นสีฟ้านะต้องสวยแน่เลย สวยมากเลยค่ะ ดูใกล้ๆนะ มีเกล็ดทรายเห็นไหม เรียบร้อยนะคะ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ